กดติดตามช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกากบาทกลางฝ่ามือ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ เราจะเปิดไพ่ให้กับชาวกากบาทกลางฝ่ามือในวันจันทร์นะคะว่า ชาววันจันทร์กากบาทกลางฝ่ามือในเดือนมิถุนายนนี้คุณจะพบเจอเรื่องอะไรที่คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ สิ่งที่คุณต้องเจอนะคะ ชาวกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ วันจันทร์นะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ การอ่านดวงเป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ขอให้ชาววันจันทร์ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือรับพลังงานด้านดีและพลังงานด้านบวกนะคะ สำหรับชาวกากบาทกลางฝ่ามือท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวว่าดวงเฉพาะเจาะจงของตัวคุณ สามารถสแกน คิว อาร์ Code แอด ไลน์ ไอ ดี จะดูดวงด้วยไพ่ขลังนะคะ หรือไพ่ยิปซีก็ได้นะคะ สามารถแอด ไลน์ ไอ ดี นี้ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ชาวกากบาทกลางฝ่ามือกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ชาววันจันทร์กากบาทกลางฝ่ามือนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวกากบาทกลางฝ่ามือ ชาววันจันทร์นะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้นะคะ ขอให้ช่วยเปิดไพ่นะคะ เทวดาประจำตัวทุกๆท่าน ขอให้ช่วยเปิดทางให้หมอดาวได้เปิดไพ่ให้กับชาววันจันทร์กากบาทกลางฝ่ามือได้ถูกต้องเที่ยงตรงและแม่นยำด้วยค่ะ สาธุ วันนี้เป็นวันจันทร์ด้วยนะคะ หมอดาวจะสับไพ่นะ ตามกำลังวันเลยนะคะ สิบห้า ครั้ง ชาววันจันทร์ สิบห้า ครั้งนะคะชาววันจันทร์ หมอดาวก็วันจันทร์นะ วันจันทร์เนี่ยดูซิ ชาววันจันทร์เดือนมิถุนายน กากบาทกลางฝ่ามือวันจันทร์นะคะ ดวงชะตาของชาววันจันทร์ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ดวงชะตาของคุณจะเกิดอะไรขึ้นอย่างที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ชาวกากบาทกลางฝ่ามือวันจันทร์เป็นอย่างไรคะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ เดือนมิถุนายนนี้ ชาวกากบาทกลางฝ่ามือวันจันทร์ตัวตนคุณได้ไพ่ Universe เห็นไหมคะ ชาววันจันทร์คุณเป็นคนอ่อนไหว นะคะ อ่อนไหว นะคะ บางครั้งมีอารมณ์แบบแปรปรวนได้ด้วยนะคะ ชาววันจันทร์เนี่ยนะ ยิ่งคุณเกิดกลางค่ำกลางคืนแล้วเนี่ย คุณจะแบบมี อารมณ์แบบว่าน้ำขึ้นน้ำลงอะ <laughs> นะคะ สภาวะแบบแปรปรวนได้นะคะ แต่คุณได้รับพลังงานดีๆ จากจักรวาลนะคะ คุณได้รับพลังงาน universe นะคะ อันนี้คือพลังงานที่ไม่จำกัดนะคะ ชาววันจันทร์ทุกๆท่าน นะ คุณจะได้รับพลังงานจาก universe ที่ไม่จำกัด นะ บทที่คุณจะมองโลกในแง่ดี คุณจะมองโลกในแง่ดีสุดๆนะคะ คุณจะเปิดรับอะไรใหม่ๆนะคะ เปิดรับสิ่งใหม่ๆ เปิดรับพลังงานอะไรดีๆใหม่ๆ เข้าหาตัวคุณได้เป็นอย่างดีนะ นะคะ คุณได้รับพลังงานจาก Universe นะคะ ชาววันจันทร์นะคะ ไพ่นี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีเลยนะคะ ไพ่ Universe เนี่ย คุณจะมีพลังงานอะไรที่แบบว่าลึกลับอะนะคะ พลังงานลึกลับแฝงอยู่ในภายในตัวตนของคุณนะ ชาววันจันทร์นะคะ ตัวตนคุณได้ไพ่ Universe นะคะ มาดูไพ่ใบต่อมา ชาววันจันทร์กากบาทกลางฝ่ามือ คุณได้ไพ่ The Tower ปกติ นะคะ ไพ่ The Tower คือเป็นลักษณะที่เราเนี่ยเป็นคนที่ผ่านในเรื่องของความทุกข์ความยากมาเยอะ หมอดาวมองว่าชาววันจันทร์ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้คุณชีวิตพัง ตบ ตบกระดิ่งแรงๆหน่อย นะคะ คุณชีวิตพังอ่ะ นะคะ ชีวิตพัง The Tower เนี่ย บางคนก็พังแบบรู้ตัว บางคนก็พังแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะ คุณประสบความล้มเหลวมานะคะ ประสบความล้มเหลวมาแล้ว ความทุกข์ความยากความล้มเหลว ความหมดเนื้อหมดตัว ถูกหลอกถูกโกง ถูกดูถูกเหยียดหยาม บ้านแตกสาแหรกขาด บางคนหย่าร้างกับสามี ชีวิต แตกเป็นเสี่ยงๆ เออ แต่เพราะอะไร ทำไมคุณถึงยังมีชีวิตอยู่ได้ เพราะว่าคุณได้รับพลังงาน Universe นะคะ คุณ มีพลังงานดีแฝงอยู่ภายในตัวเองนะคะ ชาวกากบาทกลางฝ่ามือนะหมอดาวก็มีกากบาทกลางฝ่ามือสองข้างนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวา คุณมีพลังงานดีๆอยู่ในตัวเองนะคะ แม้ว่าคุณจะเจอวิบากกรรมอะไรมากสักเท่าไหร่อ่ะ ก็ไม่สามารถที่จะทำร้ายหรือว่าทำลายจิตใจอะไรของเราได้นะคะ เราเฟลไปนะคะ เราล้มลุกคลุกคลานยังไง เราก็สามารถที่จะ ขยับตัวฟื้นตัวขึ้นมาได้ค่ะ นะ ชาวกากบาทกลางฝ่ามือ The Tower อ่ะ กลายเป็นเรื่องจิ๊บๆไปแล้วสำหรับเรานะคะ ความล้มเหลวเหรอ ผิดหวังเหรอ ทนทุกข์ทรมานเหรอ นู่นนี่นั่นเหรอ ถูกหลอกเหรอ ถูกโกงเหรอ ถูกทิ้งเหรอ ถูกเทเหรอ ถูกทรยศหักหลัง โอ้ย โดนมาหมด ไม่เป็นไร นะคะ ก็ยังมีชีวิตอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ ใช่ไหมคะ ไม่งั้นจะมันไม่ไม่สามารถมานั่ง ทำจัดรายการ YouTube ให้กับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้นะคะชาวกากบาทกลางฝ่ามือนะ คนที่เกิดวันจันทร์นะที่เข้ามาชมคลิปนี้เนี่ยต้องแบบว่า เจออะไรหนักๆมาอย่างแน่นอนค่ะ ไพ่ใบต่อมาเห็นไหมตอกย้ำให้เห็นว่าใช่จริงๆนะคุณแบบใช่จริงๆ ชาวกากบาทกลางฝ่ามือคุณใช่จริงๆนะคะ พังพินาศทุกสิ่งทุกอย่างล้มระเนระนาดไม่เป็นท่านะคะ อาจจะทั้งชีวิตคู่ทั้งครอบครัวทั้งธุรกิจทั้งการงานนะคะ ไพ่ใบต่อมาเครียดนะคะคุณเป็นคนเครียด สิ่งที่คุณเจอสิ่งที่คุณผ่านมาแล้วเนี่ยมันหนักหนาสาหัสนะคะบางครั้งคุณก็มีความเครียดอยู่ในจิตใจเช่นกันนะคะแม้ว่าคุณจะมีพลังบวกขนาดไหน นะคะพลังบวกคุณมีเยอะกว่านะคะ พวกนี้ถือว่าด้อยไปเลยนะคะชาวกากบาทกลางฝ่ามือเพราะว่าคุณได้รับพลังงานที่ใหญ่กว่าอยู่แล้ว นะคะไม่มีอะไรมา ทำให้คุณรู้สึกย่ำแย่อะไรมากไปกว่านี้ได้แล้วนะคะชาวกากบาทกลางฝ่ามือเห็นไหมคะคุณจะมีดวงตาเห็นธรรมคุณจะเป็นคนที่ตาสว่างคุณจะจุดประกาย คุณจะมีพลังในการขับเคลื่อนในการที่จะ เอ่อเติบโต นะในทางด้านการงานนะคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดีนะคะไพ่ตาสว่างเนี่ยตาสว่างในที่นี้คือตาสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมคุณจะเป็นผู้ที่รู้จริง นะคะรู้จริงในเรื่องของการงานที่ทำคุณจะเจอไอเดียอะไรใหม่ๆคุณจะค้นพบไอเดียใหม่ช่องทางใหม่นะคะแนวทางที่แบบว่าบรรเจิดแนวทางที่เจิดจรัสเจิดจ้า ทำให้คุณเห็นอะไรที่แบบว่าเหมือนเปิดโลกทัศน์ใหม่ให้กับตัวเองคุณจะมีพลังงานแบบนี้มหาศาลเลยนะ ชาวกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ คุณจะเป็นคนที่บุคคลที่เปิด โลกทัศน์ใหม่ๆให้กับตัวคุณเองหรือว่าคุณจะหาแนวทางอะไรใหม่ๆได้นะคะหรือว่าตัวของคุณเองเนี่ยจะคิดได้ นะความคิดของเราเนี่ยจะแตกต่างจากบุคคลอื่น นะคะ ชาวกากบาทกลางฝ่ามือนะคุณจะนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จนำพาตัวเองไปสู่โลกกว้างนำพาตัวเองไปสู่จุดที่มีแสงสว่าง นะคะได้เสมอ ไพ่ใบต่อมาเห็นไหมคุณถูกเหยียบย่ำซ้ำเติมนะคะถูกดูถูกดูแคลน นะ ชาวกากบาทกลางฝ่ามือคนวันจันทร์เนี่ยนะคะโดนมาเยอะ โดนมาเยอะเจ็บมาเยอะหนักดูถูกดูแคลนดูถูกเหยียดหยามไม่มีใครช่วยด้วยนะช่วยตัวเอง ไพ่ไพ่อย่างเงี้ยนะคะ คืออันนี้จะเป็นพลังงานเล็กไปเลยนะคะ ทุกๆท่านทุกๆคน มันเป็นอะไรที่เกิดจากการที่เราอยู่ในสังคมนะคะ การที่เราใช้ชีวิตอยู่ในสังคมแล้วเราจะต้องเจอในเรื่องของ วิบากกรรมในเรื่องของ เอ่อ การทำงานที่ล้มเหลวนะคะ หรือว่าชีวิตคู่ที่ล้มเหลว หรือว่าคนดูถูกเหยียดหยามอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องที่เราต้องเจอนะคะ แต่มันก็ไม่มีอะไรใหญ่เท่าพลังงาน universe อีกนะ universe ใหญ่สุด นะคะ ทุกๆท่าน ทุกๆท่านได้รับพลังงานดีๆมานะ บางคนแบบฝันเห็นแบบวิญญาณได้ด้วยนะ อุ้ยคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เนี่ย แสดงว่าคุณเป็นคนที่ เอ่อ ฝันเห็นดวงวิญญาณ ฝันเห็นผี ฝันเห็นอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ ฝันเห็นเรื่องน่ากลัวอะไรอย่างนี้ได้ด้วย นะคะ เนี่ย บางคนถูกทิ่มแทง บางคนแบบ จะบอกว่าบางคนเคยโดนของก็ได้ ชาววันจันทร์ นะ ชาววันจันทร์คุณเคยโดนของ นะคะหรือคุณแบบว่าโดนสาหัสสากรรจ์น่ะโดนอุปสรรคมาเยอะ Black Magic นี่ไม่ใช่แต่ว่าเรื่องไสยศาสตร์เท่านั้นนะคะ คือหนึ่งอาจจะ โดนวิบากกรรมทางด้านคนกลั่นแกล้ง นะคะ คนกลั่นแกล้ง คนดูถูกเหยียดหยาม คนขัดแข้งขัดขา นะ การงานมีอุปสรรค นะคะ มาโดยตลอดนะ ชาวกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ย การแข่งขันสูงมากๆนะคะ คุณเจอแต่อย่างนี้มาเยอะแยะมากมายนะ คนวันจันทร์ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะ แล้วสุดท้ายอะไร ดูสิ มีแต่เรื่องเจ็บปวด มีแต่เรื่องแสนสาหัสทั้งนั้นเลยนะ อันนี้คือความรู้สึกของคุณทั้งนั้นเลยนะคะ ชาวกากบาทกลางฝ่ามือ นะ อันนี้คือความรู้สึกที่คุณเจอที่คุณเป็นนะ นะคะ คุณอาจจะรู้สึกแบบว่า โอ้โห ทำไมมัน ทำไมมันไม่ฟื้นสักที ก็ได้นะเนี่ย ทำไมมันไม่ฟื้นสักที ทำไมมันยังคงเจ็บปวดอยู่ ทำไมมันยังแสนสาหัสอยู่ นะคะ ชาววันจันทร์หลายๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เนี่ย คุณเป็นอย่างนี้นะคะ คุณ คุณดูไพ่ตามนะคะ คือพวกนี้มันจะเป็นอะไรที่แบบว่า ไพ่พวกนี้มันเป็นอะไรที่เหมือนเราจะต้องเจอในชีวิตประจำวันของคนทุกๆคนอยู่แล้วนะคะ แต่เราสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้เพราะว่าเรามีพลังงานดีๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ชาววันจันทร์ นะคะ ชาววันจันทร์ความคิดความรู้สึกคุณค่อนข้างที่จะเครียดนะคะ เจอเรื่องหนักๆมาเยอะ โดนกลั่นแกล้ง โดนดูถูก โดนเหยียดหยาม โดนทรยศหักหลัง ชีวิตพังนะคะ ธุรกิจเสียหายนะ โดนเพื่อนหลอก โดนเพื่อนโกงก็ได้ นะคะ ไหนมาดูสิคะ นี่คือความคิดความรู้สึกคุณนะคะ การงานคุณเป็นยังไงคะ การงานของชาว กากบาทกลางฝ่ามือวันจันทร์ โอ้ นะคะ สาสี่ถ้วย ชาวกากบาทกลางฝ่ามือวันจันทร์ การงานคุณแม้ว่าจะมีอุปสรรคนะคะ แต่คุณจะมีความประสบความสำเร็จนะ เห็นไหมคะ คุณจะคว้าชัยชนะได้นะคะ ชาววันจันทร์นะ การงานคุณนะคะ อาจจะต้องแบบรู้สึกเหนื่อย รู้สึกอะไรอย่างนี้ แต่คุณจะมีความประสบความสำเร็จได้ในเรื่องของการงาน คุณจะมีชื่อเสียงมากขึ้นนะ นะคะ คุณอาจจะได้รับการ เฉลิมฉลองหรือว่าตัวตัวของคุณเองนะ ชาววันจันทร์คุณอาจจะได้ไปร่วมงาน ได้ไปร่วมเฉลิมฉลองในเรื่องของการงาน การสัมมนา เออ นะ การพบปะผู้คนนะคะ หรืองานเลี้ยงฉลองอะไรต่างๆได้ด้วยนะ การสัมมนาเลี้ยงฉลองขึ้นบ้านใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ พบเจอผู้คนมากขึ้น การงานคุณจะประสบความสำเร็จแม้ว่ายังไง แม้ว่ามันจะมีอุปสรรคมันจะเหนื่อยก็แล้วแต่นะคะ คุณจะเจอความสำเร็จ ในเรื่องของการทำงานนะคะ ชาววันจันทร์กากบาทกลางฝ่ามือนะ ชาวกากบาทกลางฝ่ามือวันจันทร์นะ ค่อนข้างที่จะทรหดอดทนมากนะคะ ทรหดอดทนมากนะคะ ไหนมาดูนะคะ ในเรื่องของการเงินคุณนะ การเงินชาววันจันทร์เดือนมิถุนาเป็นยังไงคะ การเงินชาววันจันทร์เดือนมิถุนาเป็นไง ว้าว การเงินนะคะ เป่าประกาศในที่นี้ความสำเร็จนะคะ เงินทอง ชื่อเสียง เงินก้อนใหญ่นะคะ ไพ่เนี้ยไพ่ announce อะมันคือความโด่งดัง ความมีชื่อเสียง ความประสบความสำเร็จ การเงินคุณจะปังมาก ชาววันจันทร์นะคะ ในช่วงเดือนมิถุนาคนกากบาทกลางฝ่ามือนะ การงานก็ปัง เงินก็ปังนะคะ การงานคว้าชัยชนะได้ แม้จะมีอุปสรรคมากมายขนาดไหน การเงินคุณได้ไพ่ announce นะคะ เงินทองไหลมาเทมานะ นะคะ ประสบความสำเร็จ มีโชคมีลาภได้นะ ชาววันจันทร์นะคะ ประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภ อาจจะคุณอาจจะแบบมีอะไรให้คุณเลือกได้ด้วยนะคะ หรือว่าบางอย่างคุณอาจจะต้องตัดอะไรออกไปนะ มีโชคมีลาภจากวาจาได้ด้วยนะคะ คำพูดวาจาเป็นทรัพย์นะคะ หรือคนที่อยู่ในแวดวงของการงาน คุณจะอาจจะมีทางเลือกในเรื่องของการงาน หรือว่าคุณอาจจะทำงานสองอย่าง มีวาจาเป็นทรัพย์ เงินทองไม่ขาดสาย ลูกค้าไม่ขาดสายนะ นะคะ เงินทองไหลมาเทมา มีวาจาเป็นทรัพย์ ลูกค้าไม่ขาดสาย ชาววันจันทร์กากบาทกลางฝ่ามือ มาดูในเรื่องของความรัก ความรักคุณเป็นยังไงคะ ชาวกากบาทกลางฝ่ามือวันจันทร์ในช่วงเดือนมิถุนา โอ้โห ชาววันจันทร์ นะคะ คุณมีโชคมีลาภจากองค์เทพราหูให้โชคด้วย รวมถึง ความรักของคุณเนี่ย เทพราหูมาเนี่ย คือคนที่มาจากในส่วนของสายงานต่างประเทศ หรือเป็นชาวต่างชาตินะคะ ชาววันจันทร์กากบาทกลางฝ่ามือ คุณอาจจะอาศัยอยู่ในต่างประเทศก็ได้เนี่ย ไพ่พระราหูขึ้นเนี่ย นะคะ ส่วนใหญ่ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ชาววันจันทร์นะ อาจจะทำงานในเรื่องของอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับกิเลสของคนน่ะนะคะ ความอยากของคนเนี่ย การงานที่เกี่ยวข้องกับความอยากความต้องการ นะคะ ความต้องการของผู้คนของมนุษย์ นะคะ ประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้าดี รวมถึงคุณจะเจอชาวต่างชาติได้ด้วยนะ ชาวกากบาทกลางฝ่ามือวันจันทร์เนี่ยนะคะ คุณมีไพ่พระราหูมาเลย คุณจะพบเจอแฟนต่างชาติได้นะคะ หรือว่าตัวตนของคุณอาศัยอยู่ในต่างประเทศนะคะ ชาววันจันทร์นะ คุณได้ไพ่เทพราหูเลยนะ มีโชคลาภจากเทพราหูให้โชคนะคะ ชาววันจันทร์ ความรักนะ ความรักคุณจะเจอชาวต่างชาตินะคะ ความรักความสัมพันธ์คุณจะเจอชาวต่างชาติ อุ้ย ชาวกากบาทกลางฝ่ามือ คุณจะเจอ ความรักดีๆ ความรักที่ทำให้คุณร่ำรวย หรือว่าตัวของคุณเองมีโชคลาภและจะร่ำรวยได้ด้วย นะคะ พระราหูรวยเนี่ยคือ เอ่อ การเงินฟลุกๆได้ด้วยนะคะ ชาววันจันทร์นะคะ เทพพระราหูมาแล้วไพ่รวยมาเนี่ย คุณรวยได้นะ คุณปังคุณรวยได้นะ เงินก้อนใหญ่ได้นะคะ พบเจอคู่ร่ำรวยได้ เป็นชาวต่างชาติร่ำรวยมั่งคั่ง หรือว่าคนคนนี้จะนำพาความมั่งคั่งมาสู่คุณ ชาววันจันทร์คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะ นะคะ ความร่ำรวยมาเยือนคุณนะคะ ชาวกากบาทกลางฝ่ามือวันจันทร์เดือนมิถุนายนนะ เป็นเดือนที่ดีของคุณ เป็นเดือนที่คุณรุ่งนะ ชาววันจันทร์นะคะ มีโอกาสพบเจอชาวต่างชาติ มีโอกาสได้โชคลาภก้อนใหญ่ ความร่ำรวยบ้านรถ เออ แบบฟลุกๆนะ พระราหูมาคู่กับรวยเนี่ย ลาภก้อนใหญ่ เงินก้อนโต นะคะ อ่ะ สิ่งที่ต้องระวัง สิ่งที่ต้องระวัง ชาวกากบาทกลางฝ่ามือ สิ่งที่ต้องระวังคืออะไร เนี่ย คุณขึ้นหัวใจ อ่ะ คุณต้องดูแลหัวจิตหัวใจอะไรของตัวเองนะคะ อย่า บางครั้งก็อย่าเย็นชาอะไรมากเกินไปนะคะ หรืออย่าคาดหวังอะไรมากเกินไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ อย่าคาดหวังอะไรมากเกินไปนะคะ หรือบางครั้งคุณอาจจะเฉยเมยต่อบางสิ่งบางอย่างมากเกินไป ก็ไม่ดีนะคะ เนี่ยโคเนี่ยนะคะ ความเย็นชาความอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จิตใจของคุณบางครั้งอาจจะ อาจจะไม่ใส่ใจอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ก็ต้องดูแลรักษาหัวใจคุณให้ดีนะคะ ชาวกากบาทกลางฝ่ามือวันจันทร์นะ ในสิ่งที่ต้องเตือนนะคะ นอกนั้นชาวกากบาทกลางฝ่ามือดีนะ นะคะ แม้ว่าที่ผ่านมาหรือว่าจิตใจของคุณจะดูแบบ <laughs> ย่ำแย่ขนาดไหนก็แล้วแต่นะ แต่ในช่วงเดือนมิถุนาเนี่ย คุณจะมีความปัง มีความร่ำรวยมากยิ่งขึ้น จะเจอใครดีๆเข้ามา ค้าขายดี เงินทองไม่ขาดสาย ร่ำรวยมั่งคั่ง เป็นที่รู้จักโด่งดังนะ announce นะคะ มี announce นะ งาน งานปัง งานเฮงมากขึ้น มีชื่อเสียงโด่งดังมากยิ่งขึ้น มีเงินทองไหลมา เทมามากยิ่งขึ้น ระวังในเรื่องของหัวจิตหัวใจนะคะ อย่าคาดหวังอะไรมากเกินไปแค่นั้นเอง ชาวกากบาทกลางฝ่ามือก็ขอให้คุณรวยนะคะ ขอให้คุณรวย ขอให้คุณเจอคนที่ดีคนที่ใช่ ร่ำรวยมั่งคั่ง นะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ